คารวาลัยท่านพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ครับ ผมรู้จัก ท่านสมณะพร้อมกับรู้จักกองทัพธรรมและ สันติอโศกตั้งแต่ปีสามสิบห้า ตอนนั้นผมยังเป็นนักเรียนขาสั้น ไปร่วมชุมนุมที่ เหตุการณ์พฤษภาธมิฬฮะ แต่มารู้จักจริงๆก็ตอนที่มีการชุมนุมของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในยุคแรก และครั้งสุดท้ายที่ได้ พบปะและก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกับพ่อท่านก็คือ ตอนที่มีการชุมนุมของกปปส.ซึ่งเป็นการประชุมวงเล็ก ที่เกี่ยวกับ การต้องขยับเขยื้อนกลุ่มผู้ชุมนุม หลังจากนั้นก็ไม่ได้ ไม่ได้เจอกันอีกเลย แล้วก็มาครั้งนี้ที่เวทีคปท.ก็ทราบว่า พ่อท่านได้สนับสนุนและก็ส่งกำลังใจ ส่งพี่น้องให้มาร่วมชุมนุมกับคปท.สิ่งหนึ่งที่ผม คิดว่า พอท่านได้บรรลุก็คือการที่สามารถอธิบายได้ว่า ศาสนากับ การเมืองเป็นเรื่องคู่กันครับ ศาสนากับการเมืองไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ กองทัพธรรมได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เราต้องไปด้วยกันนะครับ ผมคิดว่าหลังจากนี้พี่น้องกองทัพธรรมก็จะร่วมต่อสู้กับคปท.และกลุ่มอื่นๆเพื่อร่วมกันรักษาประเทศไทยให้มีความเป็นธรรมต่อไปขอบคุณมากครับ